สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราเรียนรู้มาถึง อี พี สาม นะครับของการใช้ Google Scholar แล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง นะครับหรือว่าคลิปก่อนหน้านี้ท่านสามารถดูได้จากตัวในรายละเอียดข้างล่างนะครับ ผมได้โพสต์ลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ท่านสามารถกดคลิกดูได้เลยสำหรับ อี พี นี้นะครับเป็นเรื่องของการจัดการห้องสมุดและก็การใช้งาน Google Scholar จากในหน้าแรกของ Google Scholar นะครับก็จะปรากฏเมนูหนึ่งเมนูครับชื่อว่าห้องสมุดของฉันในหัวข้อตัวนี้นะครับสัญลักษณ์เป็นรูปดาวนะครับหรือท่านสามารถกดคลิกขีดสามขีดตัวนี้ได้นะครับก็จะเจอตัวนี้เช่นกันเข้าได้ทั้งสองทางก็ผมลองคลิกดูนะครับเมื่อคลิกนะครับก็จะมาเจอหน้านี้ครับผมเนื่องจากตอนแรกครับนี่คือตั้งค่า default ค่าแรกเลยนะครับเมื่อท่านเข้ามาเรายังไม่มีบทความอะไรอยู่ในห้องสมุดของเราเลยนะครับก็จะขึ้นโล่งๆแบบนี้นะครับเป็น tutorial บอกเราประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเมื่อเรากดเพิ่มหนังสือเข้ามาในห้องสมุดของเราแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นนั้นนะครับให้ทุกท่านนะครับดูเมนูต่างๆของในห้องสมุดของฉันก่อนก็จะมีเมนูห้องสมุดของฉันนะครับก็จะโชว์หนังสือนะครับทั้งหมดหรือว่าตัวบทความทั้งหมดที่เรากดเพิ่มเข้ามานะครับถังขยะครับก็จะมีบทความหรือหนังสือครับที่เรากดลบทิ้งไปนะครับป้ายกำกับนะครับเราสามารถติดแท็กได้นะครับโดยการกดคลิกคำว่าสร้างป้ายใหม่ตัวนี้ครับแล้วก็เลือกสร้างป้ายได้เช่นสมมติว่าในกรณีที่ผมเนี่ยทำการค้นหาบทความหรือว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยในหลายๆเรื่องก็สามารถติดแท็กหรือทำป้ายกำกับไว้หลายๆเรื่องได้เช่นเรื่องแรกนะครับดิจิทัลนะครับ Digital Literacy นะครับผมกดปุ่มสร้างนะครับก็จะมีแท็ก Digital Literacy มาให้หนึ่งแท็กแล้วนะครับต่อมานะครับหากผมต้องการทำการสร้างป้ายใหม่ขึ้นมาหรือว่าสร้างแท็กใหม่ขึ้นมานั่นเองนะครับก็กดคลิกไปที่คำว่าป้ายใหม่ตัวนี้ครับแล้วก็สร้างใหม่นะครับเป็นคำว่า Digital Transformation สมมติแล้วก็กดปุ่มสร้างได้เลยครับก็จะปรากฏแท็กสองอันแล้วเห็นไหมฮะหากเราต้องการจะแก้ไขแท็กครับอ่าก็กดคลิกรูปดินสอตัวนี้ครับแล้วก็ทำการแก้ไขได้นะครับและกดบันทึกนะครับหรือต้องการจะลบก็เช่นกันครับกดคลิกลบตัวนี้ได้เลยนะครับขออนุญาตนะครับย้อนกลับไปนะครับในหน้าเดิมนะครับก็จะเจอหน้าห้องสมุดแบบนี้จะสังเกตว่าตอนนี้ครับเราก็จะมีแท็กนะครับ Digital Literacy ที่เราสร้างเอาไว้ขึ้นมา Digital Transformation ขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ แท็กทั้งหมดนะครับจะปรากฏอยู่ในหน้านี้เลย เหมือนเป็นการจัดหมวดหมู่ครับ ตัวของหนังสือหรือบทความที่เราเลือกเอาไว้ เพื่อง่ายต่อการค้นหานั่นเองนะครับ ต่อมาครับในหัวข้อต่อมาข้างล่างครับ ก็จะมีเรื่องของการกำหนดเวลาครับ เราสามารถซอสหรือว่าเลือกดูตามช่วงเวลาที่กำหนดได้ โอเค นี่คือการสร้างห้องสมุดนะครับ หลังจากที่เราได้สร้างห้องสมุดเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาลองทำการค้นหาหนังสือกัน ก็โดยการผมก็มาคลิกที่ปุ่ม Google Scholar ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการพิมพ์ keyword นะครับ หรือว่าเรื่องที่ต้องการจะค้นหาในช่องค้นหานี้ได้เลยนะครับ ผมเป็น Digital Literacy นะครับ เราก็จะเจอตัวของหนังสือนะครับที่ปรากฏอยู่ หรือว่าบทความที่ปรากฏอยู่ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นว่ามีชื่ออยู่ใช่ไหมฮะ นี่คือชื่อของหนังสือนะครับ แล้วก็ข้างล่างบรรทัดต่อมาเป็นชื่อของผู้เขียน หรือว่าเจ้าของผลงานนะครับ ด้านขวามือครับจะปรากฏแหล่งหรือว่าลิงก์ตัวต้นฉบับ หรือว่าที่อยู่จริงๆของบทความเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีรูปเครื่องหมายดาวอยู่ หากเราต้องการจะเพิ่มหนังสือเล่มนี้ หรือว่าสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ เข้าไปในตัวของห้องสมุดของเราก็กดคลิกดาวตัวนี้หนึ่งครั้งครับนะครับ ดาวก็จะเข้มขึ้นหมายความว่าตอนนี้ครับหนังสือเล่มนี้ครับจะไปปรากฏอยู่ในห้องสมุดของเราแล้วครับ ถัดมานะครับในหัวข้อที่ตรงนี้ฮะที่เป็นรูปฟันหนูสองอันนะครับ หรือการอ้างอิงนะครับ เราสามารถกดคลิกเข้าไปครับ มันจะมีการอ้างอิงสามรูปแบบให้เราเลือกครับ แบบ เอ็ม แอล เอ เอ พี เอ นะครับ ไอ เอส โอ หกเก้าศูนย์ นะครับ เราสามารถเลือกได้ เผื่อว่าจะนำไปใช้ในทำเป็นบรรณานุกรม ก็สามารถ Copy ตัวนี้แล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ หรือหากท่านที่ใช้โปรแกรมทำบรรณานุกรมอัตโนมัติ ก็สามารถกดคลิกลิงก์ต่างๆข้างล่างนี้ได้ แล้วก็จะมีการบอกรายละเอียดครับว่าอ้างอิงโดยเห็นไหมครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ อ้างอิงโดย สองพันหกร้อยสิบเจ็ด หมายถึงมีคนเอาไปใช้อ้างอิง สองพัน กว่าคนแล้วนะครับ บทความที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็หนังสือที่นายคนนี้นะครับ เป็นคนที่เขียนมาเห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่คือการใช้งานหนังสือนะครับ ผมลองคลิกเล่มนี้แล้วกันนะครับ คลิกเล่มนี้นะครับ คลิกปุ๊บนะครับ ก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะไปเจอบทความหรือว่าหนังสือเล่มนั้นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดนะครับ ไปใช้งานได้นะครับ นอกจากการค้นหาหนังสือแล้วนะครับ เรายังสามารถเลือกซอสดูได้ตามปีของการเผยแพร่หนังสือได้ด้วยนะครับ เช่นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าคลิกปุ่มนี้นะครับ ตัวของเว็บจะแสดงตัวหนังสือที่เผยแพร่ในปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นมาโชว์ หรือปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราอยากจะหาหนังสือหรือว่าบทความในปี สองพันสิบเก้า ก็คลิกแบบนี้ได้นะครับ หรือหากเราต้องการจะค้น หาหนังสือนะครับในช่วงเวลาที่กำหนด เช่นปี สองพันสิบห้า นะครับ ถึง สองพันยี่สิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วกดปุ่มค้นหานะครับ ตัวของระบบก็จะทำการเลือกหนังสือที่เผยแพร่ในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ มาให้ เราก็สามารถไปเลือกดูหนังสือที่เราต้องการได้เลยนะครับ สมมติหนังสือเล่มนี้ผมชอบใช่ไหมครับ ต้องการแล้วนะครับ ก็กดคลิกรูปดาวตัวนี้ครับ บันทึกไปในห้องสมุดของผมนะครับ บันทึกนะครับ ผมจะลองกดบันทึกหลายๆเล่มดูนะครับ ตอนนี้ผมหาหนังสือเรื่องของ Digital Literacy เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการจะไปหาหนังสือเล่มอื่นครับ เรื่องของ Digital Transformation นะครับ นะฮะก็จะเจอหนังสือในช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ เหมือนเดิม ดูได้คลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูนะครับว่าไอ้ที่ผมคลิกดาวตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็มากดคลิกที่ตัวขีดสามขีดตัวนี้นะครับ เลือกหัวข้อชื่อว่าห้องสมุดของฉันครับ จะปรากฏห้องสมุดแล้วเห็นไหมครับ ก็จะปรากฏหนังสือครับที่ผมกดดาวเอาไว้เมื่อสักครู่นี้เลยเห็นไหมฮะ ที่ผมกดดาวไว้มันจะปรากฏในอันนี้เลย ก็จะดูได้นะฮะ อ่า เรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ สามารถกดคลิกเข้าไปดูหนังสือได้ในต้นฉบับของเขาเห็นไหมฮะต่อมาครับผมเราจะจัดการกับหนังสือที่อยู่ในห้องสมุดของเราได้อย่างไรนะครับ วิธีการก็คือเราทำการกดคลิกในช่องนะครับข้างหน้าหนังสือเล่มนั้นนะฮะหากต้องการดาวน์โหลดครับ กดคลิกปุ่มนี้ครับส่งออกและเลือกนะครับตามที่เราจะส่งออกได้เป็น BibTeX นะครับ EndNote RefMan หรือ ซี เอส วี ก็ได้ หรือเราต้องการจะทำการติดแท็กครับเลือกทำการให้หนังสือเล่มนี้ครับไปอยู่ในป้ายกำกับที่เรากำหนดให้เห็นไหมฮะก่อนหน้านี้นะครับผมตั้งเรื่องของ Digital Literacy ไว้กับเรื่องของ Digital Transformation ไว้หนังสือเล่มนี้ครับพูดถึงเรื่องของ Digital Transformation ผมก็เลยติดแท็กอยู่ใน Digital Transformation เห็นไหมครับและกดใช้นะครับ เล่มนี้ครับผมอยู่ในเรื่องของ Digital Transformation เหมือนกันนะครับ ก็กดคลิกนะครับ เล่มนี้ Literacy นะครับก็กดคลิกติดแท็กไปที่ Digital Transformation แล้วกดใช้ เล่มนี้ เล่มนี้นะครับ เล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้อยู่ในหัวข้อ Digital Literacy ครับ สังเกตง่ายๆนะครับ หนังสือที่ถูกติดแท็กแล้วครับ จะมีแถบเทาๆนี้ปรากฏอยู่เห็นไหมครับ ว่าอยู่ในชั้นหนังสือหรือว่าติดแท็กอะไร ในกรณีที่เราค้นหาหนังสือครับ แล้วเราก็กดเพิ่มมาในหนังสือของเราแล้วครับ มันมีเยอะมากถูกไหมฮะ เราต้องการจะเลือกดูเฉพาะหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Digital Literacy อย่างเดียวนะครับ ท่านก็สามารถมากดคลิกที่ แท็กตัวนี้ได้นะครับ หรือป้ายกำกับได้ มันก็จะโชว์เฉพาะหนังสือที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ Digital Literacy เท่านั้นนะครับนี้เลยเห็นไหมฮะ ดูหนังสือครับที่เผยแพร่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ ไม่มีเห็นไหมฮะ สองพันสิบเก้า ครับ มีหนึ่งเล่ม สองพันสิบหก ครับ มีเท่านี้ ก็สามารถเลือกซอสไล่ดูหนังสือได้นะครับ หากเราต้องการจะลบหนังสือหรือบทความที่เราเพิ่มมาในห้องสมุดของเราแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่กดคลิกถูกนะครับผมข้างหน้าชื่อหนังสือเล่มนั้นนะครับ แล้วก็เลือกไปที่รูปลบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการลบหนังสือเล่มนี้ครับออกไปนะครับ แล้วกดที่ห้องสมุดของฉันนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เหลือหนังสือแค่นี้ครับ ผมก็กดคลิกครับผม แล้วก็ลบครับ เมื่อลบแล้วครับ หนังสือหรือว่าบทความนั้นจะไปไหน ก็จะไปเก็บอยู่ในถังขยะตรงนี้ครับผม ท่านก็คลิกถังขยะเห็นไหมฮะ จะปรากฏครับหนังสือที่เราลบบทความที่เราลบในถังขยะครับ ท่านก็สามารถกดเลือกทั้งหมดนะครับ จะลบออกถาวรครับ คือให้มันออกไปเลยทั้งหมดเลยก็ได้ หรือจะคืนค่าครับนำหนังสือหรือบทความนี้ครับ กลับมาไว้ในห้องสมุดของเราเหมือนเดิมก็ได้ ก็อยู่ที่ท่านจะตั้งค่านะครับผม ผมเลือกเป็นลบออกถาวรแล้วกันนะครับ ก็จะหายไปเห็นไหมฮะ กลับมาที่ห้องสมุดของฉันครับ เหลือหนึ่งเล่มนะครับ เท่านี้เองครับ การใช้งาน Google Scholar ในการค้นหาหนังสือบทความหรือว่าวิทยานิพนธ์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ